แต่เมื่อคัดพันธุ์แล้วได้คัดเลือกพันธุ์แล้วเอาไปปลูกเป็นข้าวนาปรังได้เอาไปปลูกไม่เป็นนาปรังได้ก็ในการทดลองฝึกพวกเราปลูกข้าวอินทรีย์ในปีที่แล้วและปีนี้ก็ดำเนินการโครงการนี้ต่อในเป็นปีที่2
ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรท่านสุรชัย ขันอาสา ในนามของ ผู้จัดการฝึกอบรมวิทยากรและเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับรวมทั้งผู้เข้ารับการฝึกอบรม เกษตรกรชาวนาที่สนใจจำนวนทั้งหมดรวมทั้งสิ้นรวมทั้งนักศึกษาวิชาลัยชาวนา ทั้งหมดประมาณ 500 ท่าน
นาพิจิตรจะใช้ชีวิตกันอย่างไร ที่ไม่มีการ ใช้คำว่าช่วยเหลือหรือแทรกแซง นะครับ ราคาข้าวโดยส่วนกลางหรือรัฐบาลไม่ว่าจะยุคใดสมัยใด นะครับ ไม่ว่าจะจำนำไม่ว่าจะประกันเนี่ยมันคือการแทรกแซงราคาแทรกแซงกลไกของตลาด มันไม่ใช่ชีวิตจริงของพวกเรา ผมอยากจะให้พวกเราอยู่บนความเป็นจริงของชีวิต จริงๆผมก็ไม่ได้อยากให้ข้าวตัวเดียวนะครับ พืชทุกตัวเนี่ยที่พวกเราปลูกกันที่เกษตรกรคนไทยปลูกกันเนี่ย นะครับ อยากให้อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง ของชีวิต
วันนี้อำนาจต่อรองกับชาวนากับโรงสีเนี่ยสู้โรงสีพ่อค้าไม่ได้หรอก แต่โรงสีก็ไม่สามารถจะต่อรองสู้กับผู้ส่งออกได้ ชาวนามี3,700,000 ครอบครัวประชากรเกือบ 18-19 ล้านวิธีการบริหารจัดการเทคนิคต่างๆเราถ่ายทอดให้ เราหาคนมีความรู้มาถ่ายทอดให้ได้การบริหารจัดการการคิดคำนวณการดูแลการเก็บผมปราโมท วานิชานนท์ครับนายกกิตติมศักดิ์สมาคมโรงสีข้าวไทย ผมมี3ประเด็นในการที่จะชี้แนวทางของ โมเดลของจังหวัดพิจิตรว่าในพ้นจากวิกฤตตรงนี้ชาวนาจะอยู่รอดได้ยังไงผมคิดว่าสิ่งที่นโยบายของจังหวัดพิจิตรในเรื่องการลดต้นทุนเนี่ย มาทิศทางที่ถูกต้องแล้วเพราะนี่คือโจทย์หัวใจเลยว่าถ้าเราลดต้นทุนได้ไม่ว่าคุณจะไปในเรื่องของเกษตรอินทรีย์หรือการลดการใช้สารเคมีใช้ปุ๋ยเคมีทางไงก็ตามเนี่ยผลผลิตออกมาแล้วชาวนาพอใจแล้วตลาดรับได้ในราคาที่สมเหตุสมผลแล้วเนี่ยผมคิดว่านั่นคือความสำเร็จในเบื้องต้นการตลาดตรงนี้ทางจังหวัดสร้างโครงการตรงนี้ได้เนี่ยผมคิดว่าจะเป็นโมเดลที่ทุกจังหวัดเอาไปดำเนินการได้ แม้ว่าจำนวนมันจะไม่มากแต่ว่ามันเป็นโมเดลมันเป็นรูปแบบที่ตอบโจทย์ผมคิดว่าราคาข้าวยังอยู่ในภาวะที่ทรงเหตุที่ทรงก็คือว่าถึงแม้ว่าแรงส่งแรงซื้อจะขยับราคาขึ้นก็ตามประมาณสัก 20-30 เหรียญก็ตาม แต่ว่าสิ่งที่เป็นแรงกดคือว่าข้าว 18 ล้านตันในโกดังเนี่ย แน่นอนครับเป็นแรงกดตลาดข้าวไทยอยู่ในระดับหนึ่ง การที่ขยับ
อยู่ตั้งเยอะตั้งแยะอย่างเงี้ยในเมื่อ 18 ล้านตันเป็นตัวกดดัน จะเอาออกมาขายหรือจะเอาไปเททิ้ง หรือจะเอาไปบริจาคอะครับ
ผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลจะต้องบริหารจัดการ อย่างความคิดอย่าง เอกชนนะ โดยไม่ได้ยึดติดกับระเบียบราชการวันนี้การปกครองพิเศษเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นโอกาสในการที่ถ้าการบริหารจัดการโดยระบบราชการโดยระเบียบราชการเรื่องการระบายทรัพย์สินของรัฐเนี่ยนะออกอย่างนี้แล้วเนี่ยมันไม่ทันกินหรอกแล้วข้าวนี้จะเน่าเสียจะเสียหายเพราะมูลค่า 18 ล้านตันเนี่ยมูลค่าอยู่ในโกดังรัฐบาลเนี่ยประมาณ 350,000 ล้าน คำถามว่า 350,000 ล้านถ้าคุณบริหารดีๆคุณอาจจะขาดทุนสัก 50,000 ล้านแต่ถ้าคุณบริหารไม่ดีปล่อยให้ข้าวเน่าคุณอาจจะหายไป 200,000 ล้านก็
สู้เขาไม่ได้หรอกครับ เราเปิดเสรีอาเซียนเนี่ยข้าวเนี่ย ถูกเปิดเสรีอย่างเต็มตัวนะครับไม่มีข้อยกเว้นเลยคือหนึ่งภาษีไม่เก็บเลยครับใครส่งข้าวมาขายไม่เก็บภาษีสักบาท แล้วมีโควต้าด้วยส่งเท่าไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราจะสะท้อนต้นทุนจริงๆมาสู้กันนะครับ คู่แข่งที่ชัดเจนก็คือเวียดนาม เพราะว่าภาคกลางปลูกข้าวนาปรังใช่ไหมครับ ข้าวนาปรังของไทยเนี่ยปี56นะครับปีที่แล้วเนี่ยตัวเลขทางการเลยนะครับของกระทรวงเกษตรเนี่ย ต้นทุนต่อ1ตันข้าวเปลือกเนี่ย นะครับต้นทุนจริงๆครับคิดทุกอย่าง1ตันข้าวเปลือกเนี่ยต้นทุน 8,711 บาทต่อ1ตัน
เกษตรกรอำเภอเมืองค่ะ นายสุชาติแดงทองดี ตัวแทนเกษตรกรอำเภอตะพานหินค่ะ นายจันทีพิลึกค่ะ ตัวแทนเกษตรกรอำเภอสามง่ามค่ะ นางฉัตรนภาส้มทองค่ะ ตัวแทนเกษตรกรอำเภอทับคล้อค่ะ
ว่าเนี่ยคุณมาเส้นทางของการลดต้นทุน คุณไปเส้นทางปลอดสารเคมีไปอินทรีย์
ลูกน้องผมคุยแล้วใช่ไหม เรื่องลายเซ็นเอกสาร